คลิปนี้ให้ดูการใช้งานรถ Honda ADV 160 ใน ขณะที่รถติดนะครับ การจราจรหนาแน่น ให้ดูว่าการใช้งานตัว 160 เนี่ยคล่องตัวดีมากนะครับ ก่อนหน้านี้หนุ่มสวนยาง ไปมองตัว 350 ซึ่งแฮนด์จะกว้างใหญ่แล้วก็สูงกว่านี้นะครับ แต่สุดท้ายก็ ไม่ผิดหวังนะครับ เลือกตัว 160 ก็มาเนื่องจากว่ามิติรถเนี่ยอัตราเร่งกำลังรถเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับการเดินทางไกลนี่อาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไปได้แหละครับ แต่ถ้าใครที่จะใช้ในเมืองนะครับ ตัว ADV นะครับ Honda ADV 160 เนี่ย เหมาะมากคล่องตัวกำลังดีนะครับ ช่วงล่างแน่นแล้วก็ความสูง เครื่องยนต์เดียวกับตัว PCX 160 นะครับ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ย จะเน้นในการออฟโรดได้นิดๆนะครับ เหมาะกับถนนเมืองไทยนะครับผม ก็เป็นทางเลือกนะครับ เป็นแนวทางให้กับ ท่านไหนที่กำลัง เล็งอยู่นะครับ ว่าจะเอาตัว 160 หรือตัว 350 ดีนะครับ แนะนำเลยว่าถ้าในเมืองการจราจรหนาแน่นนะครับ 160 เพียงพอและก็เดินทางคล่องตัวนะครับ แต่ถ้าตัวใหญ่กว่านี้อาจจะต้องใช้ทักษะที่มากนะครับ ที่สำคัญเลยคือเรื่องอัตราการกินน้ำมันตัวนี้เนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่ง perfect มากครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ